สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่และก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 7 เดือน 10 2565 กับแอดจอยพารวยตามเคยจ้าสำหรับนิเคอิวันที่ 7กะเป็นวันศุกร์แล้วเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมนิเคอิวันที่ 7 วันศุกร์กะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนจ้าวันที่ 6 จ้า สำหรับหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 6 รอบเช้าเนาะจ้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ 3 2 รูดจ้า ผลของรอบเช้าจ้าบนออก 0 7 037 เนาะจ้า037กับเข้ากันไปตรงๆเต็มๆเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า037 เนาะจ้า37 เข้า ตรงๆเน้นๆเนาะจ้า37จ้าเด่น3รูด3เข้าจ้า03นี่ก็มาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบอยู่เนาะจ้าสำหรับรอบเช้าเนาะจ้า2ตัวล่างออก484จ้า84อันนี้รุดไปเนาะจ้า สำหรับรอบบ่าย5 6รูด ผลของรอบบ่ายจะบนออก13077รอบบ่ายนี่ก็รุดไปเนาะจะทั้งบนหลักล่างเนาะจ้า30นี่ให้ รอบเช้าเนาะจ้ามาออกในรอบบ่ายตรงๆเลยเนาะจ้า ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามนิเคอิกับแอดจอยเนาะจ้าวันที่6นี่ก็ถือว่าได้เฮกันอีกอยู่เนาะจ้าสำหรับวันที่6เนาะจ้าเข้าตรงๆเนาะจ้ารอบเช้าจะบน737เนาะจ้า37จ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่7กันเลยจ้า ช่วงนี้คำนวณแนวทางหลายเนาะจ้าสมองก็อาจสิ error นิดหนึ่งก็ต้องอาจสิเว้าผิดเว้าถูกอาจสิเว้ากลับหน้ากลับหลังก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าคำนวณแนวทางหลายก็สมองเริ่ม error แล้วล่ะจ้าสำหรับนิเคอิวันที่7จ้าสำหรับคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบยังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้า รอบเช้ามื้อนี้อยู่ที่10รูด 14 13 17 18 16 01 03 04 07 08จ้า07 08สำหรับรอบบ่ายมื้อนี้อยู่ที่4 5รูดจ้ารอบบ่าย4 5รูด เด่น4รูด4มี40 43 47 41 45 5มี5 53 50 51 57 58สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่าย53 50 57 45 41 43ถ้าพี่ FC มักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า07 03 14 17 16นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่7เดือน10วันศุกร์เนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้าสำหรับนิเคอิเจอกันอีกที่กะประมาณวันจันทร์เนาะจ้าถ้าบ่วันจันทร์ก็อาจสิเป็นตอนเย็นวันอาทิตย์เนาะจ้าเดี๋ยวแอดจอยลงให้อีกที่หนึ่งเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า